ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะแอดมินสวัสดีแฟนเพจทุกทุกท่านเด้อจ้าเด้อแล้วก็สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ แฟนคลับ เอฟ ซี ทางช่อง YouTube เด้อจ้าเด้อเอาสำหรับคลิปนี้มาพอกันคือเก่านะจ้าเนาะกับแนวทางตัวเลข ฮานอยมัดรวม แล้วก็ ลาวพัฒนาเด้อจ้าเด้อท่านใดที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทางช่องนำในเด้อจ้าเด้อถ้าชื่นชอบแนวทางก็อย่าลืมฝากกดติดตามไว้นำจังสิบ่พลาดคลิปหน้าเด้อจ้าเด้อเอา สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ทางช่อง YouTube แล้วก็ทางแฟนเพจเอาสำหรับคลิปนี้มาพอกับแอดมินหนูน้อยคือเก่านะจ๊ะเนาะกับตัวเลขแนวทาง บ่ว่าจะเป็นไทยลาวฮานอยต่างประเทศเด้อจ้าเด้อมารับชมแนวทางกันต่อเลยเนาะจ้าเนาะ สำหรับ ผลเมื่อวานนี้ท่านผู้ชม ดีใจกับทุกท่านที่ถือรางวัลเด้อจ้าเด้อเมื่อวานนี้เขาไป ในตารางเด้อจ้าเด้อในตารางหาสองรอบ ฮานอย รอบปกติเด้อเด่นหกและเจ็ดวิ่งหกรูดหกเนาะจ้าเนาะ สำหรับเหล็กเด่นมาอยู่เด้อจ้าเด้อ วิ่งหกรูดหกเข่าอยู่เนาะจ้าเนาะเข่าเหล็กรูดหก หกเก้าเก้าหกแล้วก็แปดหกหกแปดแต่ว่าในตาราง บ่มีคู่จับเด้อจ้าเด้อก็จะได้เฉพาะสายวิ่งสายรูดสำหรับหกชุดเด่นนั่นเจาะบ่เข้า เข้าไปในคู่วินหาดสองเด้อจ้าเด้อ ห้าสองรอบฮานอยปกตินะคะแต่ก่อนจะไปรับชมแนวทางฝากร้านคือเก่าเด้อจ้าเด้อ ท่านใดที่สนใจสินค้าทั้งร้าน บ่ว่าจะเป็นสบู่ยาสีฟันกาแฟเด้อจ้าเด้อสำหรับสบู่นี่จะเป็นสบู่ขุนตาระเบิดขี้ไคลเร่งผิวขาวเด้อจ้าเด้อกลิ่นหอมฟองเยอะทุกสีทุกสูตร แพ็คละหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทนะคะ แล้วก็กาแฟเพื่อสุขภาพบำรุงสายตาและ บรรเทาอาการแก้ปวดเมื่อยนะคะคุณพ่อคุณแม่พี่ๆท่านใดที่ สนใจกาแฟเนาะจ้ะเนาะแอดมินแนะนำเด้อจ้ะเด้อ สำหรับตัวนี้จะเป็นโมโนเด้อจ้ะเด้อ กาแฟสมุนไพรเพื่อสุขภาพโมโนบำรุงสายตานะคะและช่วยในเรื่องผิวพรรณด้วยผิวสว่างกระจ่างใสขึ้นเด้อจ้ะเด้อสกัดจากเห็ดหลินจือปลาจากทะเลและเมล็ดองุ่นจะช่วยบำรุงสายตา และช่วยให้ผิวพรรณสว่างกระจ่างใสขึ้นนะคะ สำหรับตัวนี้นะคะจะเป็นเขาชะงมแก้ปวดเมื่อยตามร่างกายนะคะ อย่างเช่นปวดแขนปวดขาปวดเอว มือชาเท้าชาเส้นเอ็นยืดนิ้วล็อกนะคะ สกัดจากเถาวัลย์เปรียงสามชนิดนะคะ เถาวัลย์เปรียงสกัดเถาเอ็นอ่อนสกัดและเถาเมื่อยสกัดได้จ้าเด้อคุณพ่อคุณแม่พี่ๆท่านใดที่สนใจก็ อย่าลืมโทรเข้ามาสั่งได้เลย ต่อมาก็จะเป็นยาสีฟันเด้อจ้าเด้อยาสีฟันสมุนไพรสกัดจากเห็ดหลินจือและว่านหางจระเข้นะคะ ท่านใดที่มีปัญหาทางช่องปากนะคะ ไม่ว่าจะปวดเหงือกปวดฟัน ปากร้อนในปากเป็นแผลบ่อยๆ แล้วก็ตื่นเช้ามาปากเหม็นน้ำลายบูดนะคะ แอดมินน้อยแนะนำยาสีฟันหลอดนี้นะคะ สกัดจากเห็ดหลินจือและว่านหางจระเข้นะคะ สำหรับท่านใดที่สนใจนะคะ โทรเข้ามาสั่งได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง หก สาม สอง ห้า ห้า หนึ่ง สาม นะคะ เมมเบอร์ทักไลน์ ศูนย์ เก้า สอง หก สาม สอง ห้า ห้า หนึ่ง สาม หรือว่าท่านใดที่อยากจะแบบว่าให้ไวเนาะจ๊ะเนาะก็คือโทรเด้อจ้ะเด้อ โทรเข้ามาสั่งได้เลย ยาสีฟันหลอดละหนึ่งร้อยเก้าสิบบาท กาแฟกล่องละสองร้อยยี่สิบห้าบาท ถ้าสั่งสองชิ้นขึ้นไปนะจ๊ะเนาะ กาแฟสั่งสองกล่องขึ้นไป ยาสีฟันสั่งสองหลอดขึ้นไปส่งฟรีแบบโอนนะคะ แอดมินส่งฟรี ส่งฟรีทั่วประเทศไทยเด้อจ้ะเด้อ เอาสำหรับคลิปนี้ มารับชมแนวทางกันต่อเลยนะจ๊ะเนาะ มื้อนี้วันหยังท่านผู้ชม แนวทางเลขฮานอยมัดรวม บวกลาวพัฒนาประจำวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้า ร้อยหกสิบหก เลขในตารางนะคะ สาม สี่ เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ นะคะ เลขในตารางนะคะ เด่นสามและสี่ วิ่งสี่ลูดสี่นะคะ เอาท่านผู้ชม ขากล่องตัวหนึ่งหักเด้อจ้าเด้อ ตัวนี้มันอาจจะอยู่ไกลอยู่จ่อไปจักหน่อยเพราะว่าขากล่องตัวหนึ่งมันหักแอดมินบ่ทันได้ซื้อมาใหม่อยู่ท่านผู้ชม แอดมินก็จะขึ้นหน้าจอให้คือเก่านั่นล่ะท่านผู้ชม เด่นสามและสี่วิ่งสี่รูดสี่ร่วมสามฮานอยเด้อจ้าเด้อสามฮานอยคือ เน้นพิเศษปกติและ วี ไอ พี ท่านใดที่เล่นแนวทางฮานอยลาวอยู่แล้ว ก็จะรู้ดีเด้อจ้าเด้อ ว่า มีน้อยใดแน่รอบใดแน่เนาะจ้ะเนาะเอารับชมเป็นเพียงแนวทางเด้อจ้าเด้อแอดมินวางให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นชอบจัดขัดผ่านนะคะ เด่นสามและสี่วิ่งสี่รูดสี่ท่านผู้ชมสังเกตเบิ่งเลขเด่นสองตัวนี้เด้อจ้าเด้อเด่นสามและสี่ เจาะตัวไหนมาตัวนั้นเด้อจ้าเด้อสำหรับเลขเด่นอ่าหกชุดเด่นนั้นอาจจะเจาะบ่เข้า เพราะว่าเลขในตารางบางมือ บ่มีคู่จับเด้อจ้าเด้อเลขในตาราง บางมือบ่มีคู่จับท่านผู้ชมให้สังเกตดูสามและสี่วิ่งสี่รูดสี่เจาะตัวไหนมาตัวนั้นนะคะ เด่นวิ่งรูดจะไม่ค่อยพลาดนะคะจะไม่ค่อยพลาด แต่ว่าหก ชุดเด่นนั้นเจาะเข่าแน่รุดแน่แล้วก็ สิบห้าคู่วินก็จะไม่ค่อยพลาดนะคะสิบห้าคู่วินนะ ทั้งหมดเลขในตารางไปวินสิบห้าคู่ก็จะพลาดน้อยมากแต่ย้ำนะคะถ้าเลขในตารางนี้มารอบใดรอบหนึ่งแล้ว ให้ท่านผู้ชมดูก่อนนะคะว่า แนวทางตัวเลขมาแล้วคือหยุดไม่ต้องไปต่อนะคะแอดมินเน้นย้ำนะคะ พิเศษปกติและ วี ไอ พี เท่านั้นแต่ถ้าเลขในตารางเข้าแล้ว คือหยุดนะคะคือหยุดเข้าใจเนาะท่านผู้ชมเนาะ รวมสามรอบพิเศษปกติแล้วก็ วี ไอ พี เอามื้อนี้อย่าลืมมีลาวพัฒนาด้วยนะคะฮานอยบวกลาวพัฒนาได้จ้ะเด้อเอามื้อนี้วันศุกร์นะจ๊ะเนาะ ฮานอยบวกลาวพัฒนาวันไหนมีลาวพัฒนาก็นำไปเป็นแนวทางลาวพัฒนาได้นะคะซึ่งวันที่ผ่านมานั้น เข้าไปที่สามสี่ตรงๆรอบ อ่าลาวพัฒนาได้จ้ะเด้อลาวพัฒนางวดที่ผ่านมานั้นออกศูนย์ สาม สี่ข้างบนข้างล่างหนึ่งศูนย์นะจ๊ะเนาะซึ่งเข้าไปใน ลาวพัฒนาสามสี่ได้จ้ะเด้อ เอาสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้แอดมินขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมทุกช่องทางด้วยจ้าเด้อขอให้พ่อแม่พี่น้อง แฟนคลับทั้งช่อง โชคดีเฮงๆรวยๆกันสุขคนด้วยจ้าเด้อพอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ